เครื่องมือสายวิศวกรรมที่ใช้ในการคิดค้นนวัตกรรม ทางวันนี้ครับผมเลือกมาให้ใช้ สอง เครื่องมือ เครื่องมือตัวแรกชื่อ Morphological Matrix Morphological Matrix ครับ ใช้ลักษณะของการผันตัวแปร ก็คือวิธีการใช้งานครับ ขั้นที่ หนึ่ง คือถ้าหากเราจะทำ Product Innovation แล้วก็เอา Product มาชิ้นหนึ่งครับ แล้วเราก็แยกส่วน ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ รถยนต์ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็ประกอบด้วยล้อครับ ประกอบด้วยตัวถัง ประกอบด้วยพวงมาลัย ประกอบด้วยเบรก ประกอบด้วยไฟหน้า ประกอบด้วยไฟท้าย ก็คือแยกส่วนออกมา ตอนนี้เป็นส่วนๆทั้งหมด แล้วก็เอาส่วนตรงนี้เนี่ยไปใส่ช่องแรกของตาราง ช่องซ้ายสุดของตาราง หรือถ้าหากเป็น process ครับ เราก็เขียน process flow หรือเป็น service design เนี่ย เราก็จะเขียนพวก user experience flow ครับว่า user ต้องทำอะไรยังไงบ้าง หรือ process ขั้นตอนการทำงานอะไรบ้าง แล้วเราจะเอาขั้นตอนนั้นเนี่ยใส่ไว้ในช่องซ้ายสุด อันนั้นเป็นขั้นตอนที่หนึ่งครับ หลังจากนั้นอันที่สองเนี่ยครับ เราจะไม่สนใจระบบมันละ เราจะโฟกัสลงไปในในแต่ละช่องของมันครับ แล้วเราพยายามจะหาว่าในรูปแบบของชิ้นส่วนหรือขั้นตอนนั้นเนี่ย มันมีวิธีอื่นอีกไหมในการทำงานของมันได้ครับ โดยไม่ต้องสนใจ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากผมพูดถึงล้อ เราก็เริ่มไล่ครับ วันนี้ล้อเนี่ย ล้อสี่เหลี่ยม ล้อสามเหลี่ยม ล้อหกเหลี่ยม จากรูปทรงก็อาจจะข้ามไปที่วัสดุ อย่างเช่น ล้อพลาสติก ล้อเหล็ก ล้อหิน ล้อแก้ว แล้วจากรูปทรงวัสดุ จนกระทั่งก็ข้ามไปครับ อย่างเช่น สีใส สีเขียว สีรุ้ง สีเป็นลวดลาย คือก็ค่อยๆผันไปเรื่อยๆครับว่าแต่ละช่องมีอะไรบ้าง เสร็จจากล้อเราก็มาดูที่พวงมาลัยครับ จากพวงมาลัยวงกลม เราก็บอกว่าพวงมาลัยเป็นก้าน เรามาเป็นพวงมาลัยสามเหลี่ยม พวงมาลัยแบบจอยสติ๊กแบบจอยเครื่อง PlayStation พวงมาลัย แล้วเราก็ค่อยๆผันไปแต่ละช่องครับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้าย จนกระทั่งครบทุกชิ้น พอครบทุกชิ้นเนี่ยเราจะได้ตารางที่เราเรียกว่าเป็น morphological matrix ก็คือว่าในแต่ละชิ้นเนี่ยมันประกอบด้วยชิ้นส่วนแปลกย่อยอะไรบ้าง จากนั้นก็ทำการเลือกครับว่าแต่ละอันเนี่ยถ้าเราจะต้องสร้างให้มันต่างขึ้นเนี่ยเราจะสร้างมันให้ต่างได้ยังไง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเราบอกว่ารถของเราเนี่ยจะเปลี่ยนจากพวงมาลัยเนี่ยครับ จากพวงมาลัยปกติเนี่ยให้เป็นจอยสติ๊กของ PlayStation แล้วเราก็ถามว่าถ้าหากเอามาทำแบบนี้เนี่ยครับมันมีประโยชน์อะไรอย่างไร เสร็จจากพวงมาลัยจอยสติ๊ก PlayStation ครับ เราจะลงมาเลือกครับว่าถ้าเราเปลี่ยนล้อจากล้อกลมเนี่ยครับเป็นล้อหกเหลี่ยม แล้วยังมีละลวดลายต่างๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรบ้าง ค่อยๆประกอบขึ้นมาครับ พอเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะค่อยๆได้ไอเดียที่ค่อยๆฉีกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอาจจะไม่ต้องทำจนครบทุก item ก็ได้ครับ เพราะบาง item เนี่ยการปรับเปลี่ยนอาจจะไม่ make sense แต่บาง item การปรับเปลี่ยนก็ make sense ยกตัวอย่างเช่นหลังคาครับ จากเดิมรถมีหลังคาทึบ ถ้าเราถามว่าถ้าหลังคาใสมันจะมีอะไร แล้วไอเดียนี้ก็ถูกพัฒนาขึ้นมากลายเป็นที่รถที่มีซันรูฟในการที่จะเปิดปิดได้ หรือว่าบางรถบางคันครับ หลังคาก็จะเป็นกระจกใสอีกอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ได้ไอเดียรูปแบบของการคิดและพัฒนาจาก Morphological Matrix ได้ด้วยเหมือนกัน ถัดมาครับเป็นเครื่องมือการคิดนวัตกรรมสายวิศวกรรมอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ทริส ทริส เป็นรูปแบบของการแก้ปัญหาในเชิงของวิศวกรรมเนี่ยครับ ถูกคิดค้นมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสี่ โดยวิศวกรท่านหนึ่งที่รัสเซียครับ ชื่อเจนริก อัลชูเลอร์ อัลชูเลอร์เป็นเนี่ยเป็นวิศวกรครับที่ทำงานในสถาบันที่ในหน่วยงานที่ทำหน้าที่จดทะเบียนสิทธิบัตร แล้วอัลชูเลอร์หลังจากที่รับจดทะเบียนสิทธิบัตรทำรีวิวทำหน้าที่รีวิวสิทธิบัตรเนี่ยครับ พอซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ยอัลชูเลอร์พบข้อสังเกตตัวหนึ่งครับว่าเอ๊ะสิทธิบัตรต่างๆที่ทุกคนมาจดเนี่ยมันมีรูปแบบที่มันซ้ำๆกัน มันดูคุ้นๆอัลชูเลอร์ก็เลยทำการรวบรวมแล้วก็ศึกษาวิจัยครับ แล้วก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งในเชิงวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยครับ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีรูปแบบของการแก้ปัญหาอยู่แค่ สี่สิบ แบบเท่านั้นเอง อัลชูเลอร์ก็เลยออกนำ สี่สิบ แบบนี้เนี่ยครับมาบันทึก พร้อมๆกับดูสร้างในส่วนของตารางครับที่เรียกว่า contradiction matrix คือบอกว่าปกติปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เอามาจดสิทธิบัตรเนี่ยมันมักจะเป็นปัญหาที่ขจัดข้อขัดแย้ง แล้วก็รูปแบบของข้อขัดแย้งเนี่ยมันก็มีตัวแปรต่างๆครับในการจัดระเบียบต่างๆ อัลชูเลอร์ก็เลยเอามาทำเป็น matrix แล้วก็ในแต่ละช่องเนี่ยจาก สี่สิบ principle เนี่ยครับบอกว่าวิธีแก้ปัญหา สี่สิบ อย่างเนี่ยเขาพบว่าข้อขัดแย้งแต่ละอย่างเนี่ยมันมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่แค่ สองสาม แบบเท่านั้นเอง ถ้าเราเอา สองสาม แบบนี้เนี่ยมาศึกษาแล้วก็ใช้เป็นแนวทางในการคิดแก้ปัญหาเนี่ยปัญหาในเชิงวิศวกรรมเนี่ยอะไรก็ได้ โดยเฉพาะยิ่งอ๋อต้องเน้นนะครับว่าอัลชูเลอร์เนี่ยเป็นวิศวกรรมเครื่องกลนั้นเขาจะรีวิวในฝั่งของเครื่องกลเป็นหลัก ปัญหาในเชิงวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยสามารถที่จะแก้ได้ด้วย สี่สิบ principle นี้ แล้วก็มี solu ในทุกๆข้อข้อขัดแย้งเนี่ยมันมีวิธีแก้อยู่ สองสาม อันงั้นแทนที่เราจะแก้ปัญหาแบบที่เรียกว่า trial and error คือลองผิดลองถูกไปเรื่อยหรือจินตนาการไปเรื่อยเนี่ยครับอัลชูเลอร์ให้กรอบแนวคิดที่มันเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าวิธีแก้ปัญหาเนี่ยใช้ลองไปคิด สาม แนวทางเนี้ยอย่างเพราะมันถูกพิสูจน์มาแล้วซ้ำๆๆๆว่า สาม แนวทางเนี้ยมันเกิดขึ้น จุดที่น่าสนใจครับ เป็นจุดที่เราจะต้องพูดถึงแล้วให้ความสำคัญคือจุดที่เรียกว่า contradiction หรือเรียกว่าข้อขัดแย้ง โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยครับ เราจะมักคิดถึงแค่ว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการหรือสิ่งที่ไม่อยากได้ แต่ในกรอบของ TRIZ ครับเขาบอกว่าปัญหาจะเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือเมื่อเกิดข้อขัดแย้ง ข้อขัดแย้งคืออะไร ข้อขัดแย้งคือตำแหน่งของปัญหาครับที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการจะ improve สิ่งหนึ่งหรือปรับปรุงสิ่งหนึ่งเนี่ย การกระบวนการ improve หรือปรับปรุงสิ่งนั้นเนี่ยมันกลับสร้างปัญหาในอีกที่หนึ่งหรือหลายครั้งก็สร้างปัญหาในที่เดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเราบอกว่าเราต้องการออกแบบรถยนต์ให้วิ่งเร็วขึ้นครับ เราบอกวิธีการออกแบบรถยนต์ให้วิ่งเร็วขึ้น ก็คือเราก็ต้องใส่เครื่องยนต์ที่มันใหญ่ขึ้น เมื่อเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นรถกำลังมากขึ้นรถก็จะวิ่งได้เร็วขึ้น แต่พอเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้น น้ำหนักของเครื่องยนต์มันก็มากขึ้น มันทำให้รถวิ่งช้าลงงั้นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยทำหน้าที่ทั้งผลักดันให้รถวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้รถวิ่งช้าลงไปด้วยพร้อม ๆ กัน อันนี้เป็นจุดที่อัลชูเลอร์เรียกว่าข้อขัดแย้ง เห็นได้ว่าทำก็มันก็ไม่ได้ประโยชน์ ขณะเดียวกันถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้ประโยชน์ด้วยเหมือนกันนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับ แล้วเขาบอกว่าข้อขัดแย้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำลาย ถ้าหากเราหาวิธีทำลายได้เราจะเป็นนวัตกรรมครับ แต่ถ้าเราหาวิธีทำลายไม่ได้เนี่ย สิ่งที่ทุกคนทำคือสิ่งที่เรียกว่า optimization คือหาจุดสมดุลพอดี ก็คือว่าน้ำหนักที่มากที่สุดที่ยังที่ไม่ถ่วง แล้วเป็นกำลังสูงที่สุดที่ทำให้รถยนต์วิ่งเร็วขึ้นไปได้ จุดตรงนั้นเรียกว่าเป็นจุด optimization หรือเรียกว่าจุดพอดีเนี่ยครับที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นวิธีที่มันก็จะเป็นกระบวนการที่เรียกเรื่องของเรียกว่าเรื่องของการคำนวณหาตำแหน่งที่พอดีงั้นนี่เป็นกรอบของ TRIZ ครับงั้นวิธีการใช้งานของ TRIZ เนี่ยสรุปสั้นๆ สาม ข้อ ข้อแรกคือวิเคราะห์ปัญหาครับเพื่อหา contradiction ถ้าหากปัญหาเนี่ยเราวิเคราะห์แล้วไม่เจอ contradiction ครับ บอกได้เลยครับมันไม่ใช่ปัญหา เพราะมันเป็นเพียงแค่เรื่องของว่าแนวทางในการ implement ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเราเจอครับว่าถ้าหากการเพิ่มจำนวนเครื่องยนต์เข้าไปเนี่ยแล้วจะทำให้รถวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็เครื่องยนต์อันเนี้ยมันเป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ในน้ำคือเป็นเรือจำนวนน้ำหนักเนี่ยซึ่งเรือแบกเนี่ยครับมันก็ไม่ได้มีผลอะไร มันจะเป็นเรื่องของแรงต้านมากกว่างั้นเราก็สามารถเพิ่มจำนวนเครื่องยนต์ขึ้นไปได้เรื่อยๆ อันนี้เป็นแนวคิดสมมุตินะครับ ในจริงๆแล้วปัญหาเรื่องเรือเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้แต่เล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันคืออะไร แนวคิดมันเป็นยังไงบ้าง เราก็หาตำแหน่งครับให้เจอ contradiction ที่ข้อขัดแย้ง เมื่อเจอข้อขัดแย้งเลยครับ เอาข้อขัดแย้งนี้เนี่ยไปเทียบตารางกับ contradiction matrix ของ TRIZ ซึ่งหาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไป แล้วก็หลังจากที่ได้แล้วเนี่ยครับ ก็เอาไปดูแนวทางการแก้ปัญหาของ TRIZ ครับ ว่าเขาแนะนำให้เรื่องของแก้ปัญหายังไงบ้าง แล้วเอาช่องคำตอบในช่องนั้นเนี่ยมาใช้เป็นแนวทางเพื่อจะ design solution ของเราเองต่อไป